รู้หรือไม่ว่าผานสาดกบของ Lekky Guide สามารถสาดดินออกและหุบดินเข้าในตัวเดียวกัน ไม่ได้โม้แต่จะมาโชว์ให้ดูค่ะ
เล็กกี้ไกด์นะคะ ก็ปลูกมันร่องกว้างนะคะ เพื่อใช้รถ tractor รุ่น B คันนี้คันเดียวเลยนะคะ ที่ใช้ในการดูแลบำรุงรักษาทุกอย่างในไร่นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมาเก็บหญ้าตรงร่องกลางนะคะ หรือหญ้าระหว่างร่องค่ะ
คลิปก่อนหน้านี้นะคะ Lekky Guide ก็โชว์การทำงานของผานโดยการสาดดินออกกบหญ้าที่โคนต้นไปแล้วนะคะ ผานของเรานะคะปรับความกว้างในการสาดถึงโคนได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่วันนี้ Lekky Guide จะมาโชว์การทำงานของการเก็บหญ้าในร่องกลางนะคะ แต่ขอเตือนเพื่อนๆนะคะ อย่าปล่อยหญ้ายาวอย่าง Lekky Guide นะคะ แต่ถึงหญ้าจะยาวแค่ไหนนะคะ ผานตัวนี้ก็ไม่หวั่นค่ะ ขุดหญ้าถอนโคนเอามากบมิดเลยค่ะ ย้ำนะคะ ขุดรากขึ้นมานะคะ ไม่ใช่พนมกบปิดหญ้านะคะ เพราะอะไรเหรอ มาดูผานสาดกบของ Lekky Guide นะคะ อันนี้เราตั้งให้ใบผานมีลักษณะพนมดินเข้ามาในร่องกลางนะคะ เพื่อเก็บหญ้าร่องกลาง จะเห็นว่าเรามีหัวหมูอยู่ตรงกลาง และผานทรงกลมสองใบอยู่ด้านหลัง ผานหัวหมูตรงกลางมีความพิเศษตรงเป็นทั้ง dipper และตัวขุดหญ้าขึ้นมาป้อนดินเข้าสู่ใบผานสองใบด้านหลังนี้ ให้พนมกบหญ้าอีกทีนึงค่ะ เพราะอะไรเราถึงเอาหัวหมูมาไว้ด้านหน้า เพราะว่าเราต้องการให้หัวหมูแหวกดินที่แข็งๆให้เกิดการร่วนซุยหรือระเบิดดิน ป้อนดินไปที่ผานสองใบด้านหลัง เพื่อใช้ในการสาดดินในลักษณะที่เราต้องการได้ เช่นสาดดินมาในร่องกลางหรือสาดดินออกขึ้นไปที่โคนต้นได้ค่ะ และหัวหมูก็ยังทำหน้าที่สำคัญ เป็นหางคัดไปด้วยในตัวเพื่อไม่ให้รถเกิดอาการเป๋ได้ง่าย มาดูนะคะว่าหญ้าในแปลงมันของ Lekky Guide นะคะ ทั้งสูงใหญ่และมีหญ้าที่ข้างล่างเป็นรากเง่าเยอะๆเป็นกอๆเลยนะคะ ผานตัวนี้ก็สามารถกรีดและถลก หญ้านั้นขึ้นมากบได้เลยนะคะ แต่อย่าปล่อยยาวให้เหมือนเล็กนะคะ มันก็จะตุงๆแน่นๆที่ผานนี้นะคะ เราก็ต้องมาเสียเวลายกหางเอาหญ้าที่ติดผานออกค่ะ พอหญ้ายาวได้สักประมาณไม่เกินสิบเซนก็มาไถกบได้นะคะ อย่าปล่อยยาวเป็นฟุตอย่างเล็กกี้ไกด์เด็ดขาดนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าไม่มีหัวหมูคอยกรีดหญ้านำไปก่อนนะคะ แล้วมีแค่ผัดสองใบผานข้างหลังนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนอาการที่เราเอาดินเข้ามาพนมกบหญ้าตรงร่องกลาง ซึ่งไม่ได้ถอนโคนหญ้าขึ้นมาค่ะ อีกอย่างนะคะ ไม่ต้องกลัวใบผานจะเฉือนโคนร่องนะคะ จะสังเกตว่าของเล็กถางจนสุดเลย ผานของเล็กสามารถหดเข้ามาได้นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนหัวมันได้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าหญ้าที่ ต้นสูงแล้วนะคะ เวลาถูกกรีดไปแล้วนะมันโดนผานสับขาดแล้วยังโดนหัวหมูถลกเอารากขึ้นมาด้วย ผ่านไปหนึ่งวันรากนั้นก็จะแห้งกรอบและตายไปเองนะคะ นี่เขาเรียกว่ากำจัดระยะยาวค่ะ Lekky Guide ก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อใช้ในการตัดสินใจนะคะ เราจะซื้อเครื่องมือหรือซื้อผานทั้งที่เราจะต้องตัดสินใจให้ดีและรอบคอบนะคะ ดีกว่ามานั่งเจ็บใจที่ซื้อเครื่องมือมาแล้วใช้ไม่ได้จริงและต้องมาดัดแปลงอีก ผานสาดกลบเป็นผานสร้างขึ้นสำหรับใช้ในงานเข้าร่องนะคะ สนใจติดต่อได้ที่หน้าโปรไฟล์อยากได้ข้อมูลถามได้นะคะ แค่เราไม่ต้องจ้างคนงานมาถากหญ้า เราก็ประหยัดไปได้หลายหมื่นแล้วค่ะ ผานแค่ สองหมื่นสองพัน ลงทุนเลยนะคะ เสร็จงานไวใช้ได้จริง